พรีวิวอาร์เซนอลพบแมนยูไนเต็ด อาร์เซนอลกลับมาคืนฟอร์มเก่งได้อย่างต่อเนื่องกับการบุกถล่มเวสต์แฮมยูไนเต็ดคาบ้าน สองต่อห้า เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาพร้อมกับขยับขึ้นมารั้งอันดับสองของตารางมี ยี่สิบห้า คะแนนจาก สิบสาม เกม ตามหลังจากฝูงลิเวอร์พูลอยู่ เก้า คะแนนก่อนเกมนี้จะเริ่ม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยิงประตูถล่มทลายได้อีกครั้งในเกมล่าสุดที่เปิดบ้านยิงเอฟเวอร์ตันแบบขาดลอย สี่ต่อศูนย์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาพร้อมกับขยับมารั้งอันดับ เก้า ของตารางมี สิบเก้า คะแนนจาก สิบสาม นัดแรกของฤดูกาล มีแต้มตามหลังโซนท็อป สี่ อยู่เพียง สี่ แต้มเท่านั้น ผลงาน ห้า นัดหลังที่ทั้งคู่พบกัน อาร์เซนอลชนะ สี่ เสมอ ศูนย์ แมนยูชนะ หนึ่ง ความพร้อมก่อนเกมของอาร์เซนอล ทีมของมิเกล อาร์เตต้าจะไม่มีชื่อของเบนไวท์และทาเคฮิโรโทมิยาสุที่ยังมีปัญหาอาการบาดเจ็บ ขณะที่กาเบรียล มากันเยส โทมัส ปาเต และมิเกล เมริโนยังคงต้องลุ้นว่าจะ